ทุกคนรู้ไหมคะว่าเส้นผมของเรานั้นมีขนาดเท่าไหร่ คำตอบก็คือมีขนาดเพียง 100 ไมครอนเท่านั้น แต่เราก็ยังมองเห็นมันใช่ไหมล่ะ แล้วของอย่างอื่นที่เล็กจนเรามองไม่เห็น เช่น ฝุ่นละออง PM 2.5 ไวรัสโควิด -19 หรือโมเลกุลน้ำ จะมีขนาดเล็กแค่ไหนกันล่ะ ในวันนี้พวกเราจะมาเปรียบเทียบง่ายๆให้เห็นภาพ โดยการนำมาเทียบกับเส้นผมของพวกเรากันนั่นเองค่ะ หากเทียบกับฝุ่นละออง PM 2.5 ที่มีขนาดเล็กถึง 2.5 ไมครอนแล้ว พบว่าต้องใช้ฝุ่นละออง PM 2.5 ถึง 40 อนุภาค ถึงจะได้ขนาดเท่ากับเส้นผมของพวกเรา และถ้าเทียบกับไวรัสโควิด -19 ล่ะ คำตอบก็คือต้องใช้ไวรัสทั้งหมด 500 อนุภาค เนื่องจากไวรัสโควิด -19 นั้นมีขนาดเล็กเพียง 0.2 ไมครอนเท่านั้นค่ะ
แต่มันยังมีสิ่งที่ขนาดเล็กกว่านั้นอีกนะ นั่นก็คือโมเลกุลน้ำค่ะ โมเลกุลของน้ำนั้นมีขนาดเพียง 0.0001 ไมครอนทำให้ต้องใช้น้ำถึง 1 ล้านโมเลกุลมาต่อกัน ถึงจะมีขนาดเท่าเส้นผม แล้วทุกคนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ ที่มีขนาดเล็กจนทำให้เรามองไม่เห็น มาลองออกความเห็นกันได้นะคะ